สวัสดีค่ะทุกคน มาเที่ยวสวิตกับครูเคทกัน ใครจะเข้ามาชมวิวพระอาทิตย์ตกกับครูเคทบ้าง ดูซิ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลา5 ทุ่มนะคะ ที่เมืองไทย เดี๋ยวรอดูซิว่าจะมีใคร เข้ามาชมวิวพระอาทิตย์ตกกับครูเคทบ้างลืมต่อมาอีกแล้ว เห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆก็เลย โอ๊ย ไม่ตกแป๊บนึงนะคะทุกคน เห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆก็เลยจะมาถ่ายทุกคนดู พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ นี่คือเป็นที่ มือก็สั่นนะหนาว มาดูพระอาทิตย์ตกกัน ตกหรือยัง ทุกคน เฮ้ย พระอาทิตย์กำลังจะตก นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ ใครเข้ามา ช่วยกดเลข1ให้ครูเคทด้วยนะคะ ภาพชัดไหม เสียงชัดไหม สวัสดีค่ะ พี่เสือ สวัสดีค่ะ คุณจิรัตน์ กี่โมงแล้วครับ ตอนนี้ที่สวิต 5:41 นาทีค่ะ 5 โมงจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ โอ้โห ทุกคนยังไม่นอนกันใช่ไหม <laughs> ใครเข้ามาแล้วช่วยกดเลข1ให้ครูเคทด้วยนะคะ อันนี้ก็มาถ่าย วิวพระอาทิตย์ตกให้ทุกคนดู กำลังจะตกแล้ว ทุกคนมองเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวดูด้านนี้กันหน่อย สวยไหม ใครอยากเล่นหิมะบ้าง ดูพระอาทิตย์ตกดีกว่า แป๊บเดียวก็จะตกไปหมดแล้วนะคะ <laughs> น้องอิมบอกว่าอยากเล่นหิมะ เดี๋ยวเดินไปถ่ายหิมะให้น้องอิมดู อันนี้ใช้ vivo ถ่ายนะคะทุกคนมันจะ อาจจะมือมันจะสั่นนิดนึงนะคะ ชื่อเขาอะไรเหรอครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ กินเดอะวาวกินเดอะวาวนะคะ เขาที่อยู่ ตรงหน้านี้ครูเคทลืมชื่อละ ห่อกลับมาฝากหน่อยค่ะ <laughs> เขาที่อยู่ตรงหน้านี้ เนี่ยลูกเนี้ยสวยมากๆเลยนะคะ ที่ครูเคทบอกว่าหลงไหลในเขาลูกนี้มากๆเห็นแล้วบอกว่าจะต้องมาพักเลยนะคะ น่าจะชื่อ จำชื่อไม่ได้กลัวพูดผิดอ่ะ น่าจะชื่ออีเกิลหรือเปล่านะคะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะวิวแบบนี้นะคะเราอยู่กันที่ กินเดอะวาวนะคะกินเดอะวาวโอเค ระหว่างนี้นะคะก็ให้ทุกคนดูพระอาทิตย์ตกกับครูเคทก่อนนะคะ <laughs> พี่เสือบอกว่าไปแล้วครับครูดึกแล้วฝันดี ที่นู่นน่าจะเที่ยงคืนแล้วมั้งเนาะที่นี่เพิ่งจะพระอาทิตย์ตก โอเคก็อยากมาถ่ายวิวสวยๆให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนจะได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่ในคลื่นของความมั่งคั่งนะคะ เป็นวิธีที่ช่วยทุกคนนะคะ ให้ทุกคนจูนตัวเอง อยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่ง ได้แบบเร็วที่สุดเลยนะคะ ธรรมชาติเนี่ย คือ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว หลุดค่ะเมื่อกี้ เอ้ามันหลุดหรอ หรือว่าเราเดินมาไกลเกินไปแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เห็นสวิตนึกถึงช็อกโกแลต <laughs> ใช่แล้วค่ะ สวิตนี่ก็คือเรื่องช็อกโกแลตนี่ก็คือแบบ อันดับหนึ่งเลยนะคะ อร่อยมากๆ ครูเคสลองกินไอติมอะไอติม แมกนัมนะคะ ที่เมืองไทยกับที่นี่ ครูเคสมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันจะอร่อยละมุนกว่านะคะแล้วก็ได้เยอะกว่า ความหนาก็คือไอติมมันจะหนากว่า ได้เยอะกว่าที่เมืองไทยน่าจะ2เท่านะคะ มันหนามากๆเลย ผู้คนดูเงียบๆจังเลยครับ ผู้คนหาย ใช่ ไม่มีใครเลย เงียบเหงามากๆ ครูเคสไม่กล้าพูดเสียงดังเลยนะคะ เพราะว่ามันมีแต่เสียงของครูเคสตอนนี้มันไม่มีใครเลยอะ อันนี้นะคะครูเคสก็ถ่ายจากวิวที่พักให้ทุกคนดูนะคะ เฮ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว ทุกคนนอนกันแล้วใช่ไหมเนี่ย ที่นี่เวลาต่างจากที่เมืองไทย6ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตก ก็เป็นเวลาที่เมืองไทยก็คือเที่ยงคืนก็คือจะเป็นเวลาของวันใหม่นะคะ สลับกันเดี๋ยวครูเคสทุกคนดูพระอาทิตย์ตกก่อนนะคะ เดี๋ยวครูเคสจะมาแชร์นะคะ วิธี ที่จะให้ทุกคนนะคะ ปรับคลื่นอารมณ์สู่ความมั่งคั่งนะคะ จะบอกทุกคนว่า <coughs> เมื่อตอนเย็นครูเคสได้ไลฟ์สดไปนะคะ ในหัวข้อวิธีพิชิตความสำเร็จนะคะ 3 วิธีพิชิตความสำเร็จ แล้วครูเคสเผลอไปลบ <laughs> ครูเคสเผลอไปลบนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเคสจะมาไลฟ์สดพูดใหม่ จะไปกดแก้ไขข้อความ แล้วไปกดลบมันเฉยเลยใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ ก่อนนอนเราต้องมาจูนตัวเองสู่พลังของธรรมชาตินะคะ แป๊บเดียวนะคะพระอาทิตย์ตก ก็ ประเทศสวิตนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวชมหิมะนะคะ แบบหิมะฟูๆเลย ครูเคทแนะนำให้มาช่วงเดือน พฤศจิกาถึง กุมภาพันธ์นะคะ หิมะจะฟูเกาะตามกิ่งไม้เลยนะคะ แต่ถ้าเดือนมีนาเนี่ย มันเริ่มมีแดดแล้ว อากาศมันก็จะอุ่นขึ้นนะคะ หิมะก็ เริ่มละลายนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มีเหมือนกับฝนตก ฝนแบบ สะเก็ดฝนละอองฝนหรือไงเนี่ย มันก็จะมีแบบปลิวๆมานะคะทุกคน ครูเคทดูพยากรณ์อากาศเหมือนกับประมาณช่วงทุ่มหนึ่งหิมะจะตกนะคะ เอ๊ะ ภาพชัดหรือเปล่าเนี่ย มีคนอยู่บ้านกันไหมครับ <laughs> คุณจิรัตน์ <coughs> เงียบเหงามากเลยค่ะตอนนี้ จะบอกว่าตอนขึ้นเครื่องบินมานะคะ ครูเคทนั่งการบินไทยมา เดี๋ยวมาดูหน้าครูเคทกันดีกว่า พระอาทิตย์หมดแล้วนะทุกคน ตกไปแล้วนะตอนนี้ ก็จะมีแสงของพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังภูเขา เรามาดูหน้าครูเคทกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวครูเคทจะมาแชร์เทคนิค ให้กับ ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เฮ้ <laughs> ทุกคนดูพระอาทิตย์ตกแล้วช่วยแชร์ไลน์นี้ออกไปด้วยนะคะ โอ๊ย ลืมตัวเสียงดัง ตกใจ เดี๋ยวชาวบ้านตกใจ เนี่ยพูดเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่คุณจิรัตน์เห็นเลย มันไม่มีใคร แล้วพอมันไม่มีใคร ไม่มีคนเนี่ย มันไม่มีเสียงคนพูดเนี่ย แล้วเราอยู่กับธรรมชาติอะ เหมือนมันมีแต่เสียงเราอะ <laughs> เดินเดินเดินออกมาห่างจากผู้คนหน่อย ท่านไหนสวย ชอบด้านไหนกัน อ่ะ ก็ทุกคนคงใกล้จะนอนกันแล้วใช่ไหม ครูเคทก็อยากให้ทุกคนเห็นวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็มาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็ อ่ะ เนี่ยเสียงดังอ่ะ <laughs> เหมือนเสียงมันสะท้อนกลับเลยอะทุกคน ขอเบาลดวอลลุ่มลงนิดนึงนะคะ ทุกคนได้ยินครูเคทไหม เดี๋ยวเอาไมค์ใกล้ๆปากหน่อย เหมือนเสียงมันสะท้อนกลับเลยอะน้องอิม ตกใจเสียงตัวเอง <laughs> ตกใจเสียงตัวเอง แป๊บนึงนะ ต้องเอาไมค์ใกล้ๆคอเลย ตลกเชียวครูเคท หนีบไม่ได้ เย็นมือแล้วก็ไม่มีแรงบีบ <laughs> คุณจิรัตน์ขำ ก็คือ ไม่มีอะไรหรอก อยากให้ทุกคนมาดูวิวพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะคะ ก็เลยออกมาไลฟ์สด แล้วก็เนี่ยลืมตัวเสียงดังนะคะ ได้ยินไหม น้องอิมบอกว่าฟังไม่สะท้อนแต่ได้ยินเสียงครูเคทชัดนะ อ่ะหัวข้ออะไรลืมแล้วเนี่ย ลืมหัวข้อละ มีใครรู้บ้าง ครูเคท ตั้งหัวข้อว่าอะไร คิดเองลืมเองนะคะ แป๊บนึงนะ วิธีปรับอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นความมั่งคั่ง ทุกคน วิธีปรับอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นความมั่งคั่งนะคะ รถมาทุกคน แป๊บนึง เราจะได้พูดกันไหมวันเนี้ย มีรถมา นี่ไงคุณจิรัตน์มีรถมีคนแล้ว1คัน <laughs> เดินไปทางด้านโน้นเดี๋ยวชาวบ้านตกใจในเสียงครูเคท เดินกลับไปใหม่ มาแล้ว ได้ละ ก่อนนอนสั้นๆนะคะทุกคน อ่ะ ก่อนนอนสั้นๆ วิธีปรับอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นความมั่งคั่ง นะคะ ให้ทุกคน1ข้อ วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ เวลาที่เรา อยากจูนตัวเองสู่ความมั่งคั่ง หรือถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์ที่ มันเฉยๆ มันเอื่อยๆ เฉยๆ อารมณ์หดหู่นะคะ ยิ่งตอนนี้มีข่าวมีอะไรเนี่ย พวกอารมณ์เฉยๆ เอื่อยๆ เฉยๆ อารมณ์หดหู่ <laughs> หรืออารมณ์แบบ ถูกคนรอบข้างนะคะดึงอารมณ์หรือเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเคเลยไม่มีความสุขหรือในสถานการณ์ที่มันแบบ อารมณ์เราดิ่งอะนะคะวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะเนี่ยทุกคนเอาตัวเองนะคะมาเสพบรรยากาศ ที่มั่งคั่งนะคะหรือบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ เนี่ยวิธีที่ครูเคทให้ทุกคนทำอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังดื่มด่ำพลังแห่งธรรมชาตินะคะก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะอันนี้พูดแบบ ทุกคนเห็นภาพเลยนะคะพูดแบบวิทยาศาสตร์เลยทุกคนเห็นโลกใบนี้นะคะทุกคนเห็นธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย ทุกคนจะเห็นนะคะว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ถ้าทุกคนนะคะเอาตัวเองนะคะมาอยู่ ให้ธรรมชาตินะคะโอบอุ้มเราเอาไว้นะคะ เราก็จะมีอารมณ์ที่เป็นบวกขึ้น นะคะแล้วยิ่งเวลาที่แบบว่าเรา อยากมีอารมณ์ที่แบบมีแห่งความมั่งคั่งอะไรแบบเนี้ยคนรอบข้างก็สำคัญมากๆที่ครูเคทจะ ย้ำเตือนทุกคนตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อให้เรามีพลังเราไปจูนตัวเองสู่ธรรมชาติมามากมายเต็มปอด ร่างกายเราอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพลังในร่างกายเต็มเปี่ยมแล้ว แต่ถ้าเรา เอาตัวเองไปอยู่กับคนรอบข้างที่ดึง พลังเราที่ดูดพลังเราหรือคนรอบข้างที่ เป็นลบหรือคนรอบข้างที่ ไม่เห็นด้วยกับเราหรือคนรอบข้างที่ ทำให้เรารู้สึกแย่ นะคะ พลังนั้นก็สามารถหมดได้เหมือนกัน ทุกคนนึกถึงโทรศัพท์นะคะทุกคนลองนึกถึงถ้าตัวเราเป็นโทรศัพท์ โทรศัพท์ยังมีวันแบตหมด นะคะเพราะฉะนั้นต่อให้เราจูนตัวเองเรามีพลังโหไปอยู่กับเศรษฐีระดับโลก <laughs> กลับมา ไปจูนตัวเองมา1 เดือนแต่กลับมาบ้านเจอสิ่งเดิมๆเจอคนเดิมๆเจอสภาวะแวดล้อมเดิมๆ เจอผู้คนที่ดึงอารมณ์เราไม่สนับสนุนเราทำให้เรารู้สึกแย่ พลังนั้นก็ถูกดูดไปหมดได้เหมือนกัน นะคะโทรศัพท์ยังมีวันแบตหมดนะตัวเราก็เหมือนกันต่อให้เรามีพลังเยอะแยะมากมายแค่ไหน ก็มีวันหมดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนเรานะคะก็จะเหมือนกับโทรศัพท์ที่จะต้องคอยชาร์จแบตตลอดเวลา นะคะถ้าวันนี้เราอยากมั่งคั่งร่ำรวยอารมณ์ความรู้สึกตัวเรานะคะเราจะต้อง มั่งคั่งในจิตใจ นะคะเราจะต้องอุดมสมบูรณ์ที่จิตใจคือตัวเราอะ มันจะต้องรู้สึกมั่งคั่ง จิตใจเรามันจะต้องอุดมสมบูรณ์เต็มเปี่ยมนะคะ มั่งคั่งจากจิตใจแบบเนี้ย จิตของเรานะคะที่มั่งคั่ง มันก็จะจูนตัวเองสู่ความมั่งคั่งได้เหมือนกันนะคะ จิตที่มั่งคั่ง มันก็จะไปจูนกับคลื่นที่มั่งคั่งนะคะ เพราะฉะนั้น เนี่ยนะคะทำตัวเราให้มีความอุดมสมบูรณ์ที่จิตใจนะคะ จิตใจเราอุดมสมบูรณ์ มันไม่ขาดอะจิตใจเรารู้สึกมั่งคั่งนะคะ รู้สึกมั่งคั่งเป็นยังไง เขาบ้านเขาอลังการมาก <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะ คล้ายๆกฎค่าเฉลี่ยใช่แล้วนะคะ คุณจิรัตน์ ครูเคสลืมแล้ว <laughs> ความมั่งคั่งนะคะ ความมั่งคั่งอยู่ เอารถมาอีกแล้วทุกคนครูเคสต้องหลบ เข้าไปด้านโน้น แป๊บหนึ่ง <laughs> กลับมาเหมือนเดิม อ่ะทุกคนไม่เกิน3 นาทีครูเคสก็จะเข้าเวลาหนาว <laughs> ครูเคสก็หนาวเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนวิวบ้าง เปลี่ยนวิวบ้าง เอาวิวด้านนี้ ด้านไหนดี อันนี้ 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 โอเค อันนี้สวย ยืนในนี้ดีกว่า สวย อ่ะ จิตที่มั่งคั่งนะคะ จิตที่มั่งคั่งก็จะจูนกับคลื่นแห่งความมั่งคั่งนะคะ จิตที่มั่งคั่งเป็นยังไง เวลาที่ทุกคนมีจิตที่มั่งคั่งนะคะ หรือว่าจิตที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ทุกคนจะรู้สึกถึงความสุข นะคะ รถมาอีกแล้ว ทุกคนจะรู้สึกแบบใจมันเต้น มันมีความสุข มันเปี่ยมล้นเต็มหัวใจ มันมีความสุขจนมันล้นออกมาแบบนี้นะคะคลื่นแห่งความมั่งคั่ง ทุกคนจะจับตัวเองได้แหละว่าเราแบบ มันมีความอุดมสมบูรณ์ในหัวใจอ่ะ มันตื่นเต้น มันกระปรี้กระเปร่า มันกระชุ่มกระชวย มันมีพลัง มันรู้สึกถึงความเป็นไปได้ เนื้อมันเต้น เซลล์มันเต้นแบบนี้นะคะ ขนลุกอะไรแบบเนี้ยนะคะ ขนลุกแบบมีความสุขนะ ไม่ใช่ขนลุกแบบเจอผีแบบนี้นะทุกคน ขนลุกแบบเจออะไรที่กลัวแบบนี้ไม่เอานะต้องขนลุกแบบ เวลาเราดีใจอะไรแล้วเราขนลุกแบบนั้นนะคะ ทุกคนจะต้อง เป็นคนที่มั่งคั่ง จากจิตนะคะ จากจิตข้างในเลยนะคะ แล้วเราก็ จะจูนตัวเองสู่ความมั่งคั่ง หรือว่าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่ง มันจะจูนกันติดอะทุกคน นั่นแหละ เวลาที่เราอยากได้อะไรนะคะ เราก็จะได้ นะคะ แต่ถ้าเราขาดแคลนในจิตอะ มันจูนอะไรไม่ได้ มันจูนกับความมั่งคั่งไม่ได้นะคะ ด้านนี้สวย เนี่ยแหละ แล้ว ระวังคนรอบข้างให้ดีนะคะ ระวังคนรอบข้างให้ดีที่จะมา ดึง พลัง แห่งความมั่งคั่งของเราไปนะคะ ถ้าเรามีพลังแห่งความมั่งคั่งแล้วนะคะ จงเก็บพลังนั้นไว้แล้วก็รักษาสภาวะอารมณ์แห่งความมั่งคั่งตลอดเวลา นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเคสจะมาขยายความเรื่องนี้ให้อีกรอบหนึ่ง นะคะ นั่นแหละ คนรอบข้างเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวที่แบบว่าดึงพลังของเราไปมากๆเลย วิวก็สวยเกินห้ามใจ วิวสวยมากเลยเนาะทุกคน บ้านเมืองเขาอะสวยมากๆเลย ให้ทุกคนดูวิวก่อน อ๋อทุกคนครูเคสจะพาไปด้านนี้ อีกด้านหนึ่งสวยมากๆ เดี๋ยวเราเดินคุยกันไป ข้างหลังนะคะ ข้างหลัง เดี๋ยว ก่อนจากกัน พาทุกคนไปดูวิวด้านหลังก่อน สวยมาก เป็นบ้าน ที่แบบว่าอยู่บนเขานะคะ เดินพูดกันไปนะคะ เมื่อกี้มีคนมาครูเคส ทำไมมันตัดล่ะ สงสัยมันไปไม่ถึงอะทุกคน เน็ตมันไม่ถึงแน่ๆเลย ทุกคนมาต่อกันนะคะ ระวังคนรอบข้างให้ดีนะคะ ที่จะเป็นตัวดึงอารมณ์เรานะคะ เราจะต้องรักษาสภาวะ แห่งความมั่งคั่งในจิตใจเอาไว้ เราไม่รู้ว่าเราจะจูนกับพลังแห่งความมั่งคั่งขึ้น พลังแห่งความมั่งคั่งได้เมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ในคลื่นนั้นตลอดเวลานะคะ เราก็ ระวังคนรอบข้างให้ดี อันนี้ครูเคสย้ำเน้นย้ำมากๆ ถ้าคนรอบข้างมาดึงอารมณ์เรา มาดูดพลังเรามากๆเนี่ย <coughs> จงออกห่างจากเขาเลยนะคะ จงออกห่างจากเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเพื่อนเราแฟน คนรอบข้างญาติพี่น้องที่อยู่ในบ้านเนี่ยสำคัญ ตัวสำคัญเลยอะ <laughs> ที่จะมากดเรานะคะ อ่ะ ทุกคนดูเต็มตัว สวัสดีค่ะครูพันล่ากำลังจะมาให้ ดูวิวบ้านเมืองของ สวิตนะคะ สวยไหม อันนี้นะคะเราอยู่บนเขา เราอยู่กันบนเขานะคะอันนี้บ้านของคนที่นี่นะคะ <coughs> แล้วครูเคทก็ ยืนอยู่ตรงนี้ อยู่นอก ก็ หนาวนะคะอยู่ด้านนอก สัญญาณเน็ตไม่ได้ทุกคน ทุกคน อย่างไรแล้วก็แค่นี้ก่อนครูเคทหนาวมากแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะครูเคทจะมาไลฟ์สดถ่ายบรรยากาศให้ดูใหม่นะคะครูเคทจะบอกว่าที่นี่นะคะที่เราไลฟ์สดกันอยู่เนี่ย เราอยู่กันที่ ลืมชื่ออีกแล้ว ย้ายหลายที่มากๆกินเดอวาวนะคะเป็นที่สถานที่ในฝันของครูเคทเลยนะคะ เป็นที่ที่สวยมากๆใครที่มาเที่ยวสวิตนะคะครูเคทแนะนำที่นี่คือที่ที่ไม่ควรพลาดเลยคือพลาดไม่ได้บอกทุกคนเลยคือสวยมากๆวิวที่นี่สวยมากๆจริงๆนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะก็ใครที่มาติดตามครูเคทนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้อาจจะ ไลฟ์สะดุดแล้วก็ ครูเคทอยู่ด้านนอกของโรงแรมนะคะแล้วก็กลัวเสียงตัวเองแบบว่าจะไปรบกวนชาวบ้านนะคะก็อาจจะใส่อารมณ์ใส่พลังได้ไม่เต็มที่นะคะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเคทจะมาไลฟ์นะคะแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆให้กับทุกคนอีกนะคะวันนี้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบาย